ครับในวันเสาร์นี้แล้วนะฮะที่จะมีการเลือกตั้งสั้นๆเลือกตั้งสจ
ครับผม ครับ
นะฮะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ย้ำครับว่าทุกส่วนเนี่ยขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดครับถ้าเกิดหากพบการกระทำความผิดนะฮะจะถูกดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับ นายพงศักดิ์รัตนมนเทียนครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกนะฮะก็เปิดเผยครับว่าการเลือกตั้งผู้แทนของประชาชนในรอบสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกที่กำลังจะมีขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วนะครับเป็นกระบวนการทางการเมืองที่สำคัญในระบอบการปกครองประชาธิปไตยที่เชื่อว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนครับอีกทั้งยังเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนในการเลือกสรรหาผู้แทนของตนเพื่อเป็นตัวแทนเข้าไปบริหารบ้านเมืองในระดับท้องถิ่นนะฮะสำหรับจังหวัดพิษณุโลกนะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 600,000 คนครับโดยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งครั้งนี้คาดว่าจะมีประชาชนเข้าใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกินกว่า 60% ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกจะดำเนินการตรวจสอบครับคุมเข้มกระบวนการขั้นตอนการเลือกตั้งสอบจ.เนี่ยนะฮะครั้งนี้โดยในวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกจะมีการส่งมอบหีบลงคะแนนบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยงานเลือกตั้งครบทั้ง 9 อำเภอ 1,284 หน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะครับก็เป็น ให้เพื่อสำลิดผลบรรลุเป้าหมายแห่งเจตนารมณ์ก็คือการเลือกตั้งจะต้องดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย นะฮะและก็เน้นย้ำนะครับว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเจ้าที่ของรัฐและประชาชนต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่กระทำอันเป็นการละเมิดต่อกฎหมายหากพบหรือมีข้อร้องเรียนจะถูกดำเนินการขั้นตอนกระบวนการตามกฎหมายไม่มีข้อยกเว้นครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผอ.กกต.ประจำจังหวัดพิษณุโลกกันเลยครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้มีการเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกเนี่ยจริงๆเราก็อยากจะรณรงค์นะครับให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่านเนี่ยอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดนะครับเพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือการสร้างพลังที่จะให้จังหวัดพิษณุโลกมีตัวแทนที่เกิดมาจากความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ทุกแห่งนะครับมีงบประมาณจำนวนมากนะครับที่จะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ซึ่งถ้าท่านได้ตัวแทนที่ตอบสนองกับความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถไปผลักดันงบประมาณเอามาตอบสนองชีวิตความเป็นอยู่ให้กับพวกเราได้อย่างแท้จริงครับ